เรามาพบกันวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เรามาพบกันที่เรื่องสภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพกันนะคะ ในเรื่องนี้นะคะเราก็จะเรียนถึงเรื่องสภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพ แล้วก็ความเครียดและการจัดการกับความเครียดนะคะ ข้อแรกของเรานะคะ สภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพ ข้อที่ 1 ก็คือลักษณะของอารมณ์ อารมณ์หมายถึงความรู้สึกภายในจิตใจที่มีต่อสิ่งต่างๆรอบตัว ซึ่งสามารถแสดงออกมาได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มากระทบจิตใจ ซึ่งอารมณ์แบ่งได้ 2 ลักษณะดังนี้ 1. อารมณ์ทางบวก เช่น ดีใจ ชอบใจ รัก ชื่นชม สุขสบาย สนุกสนาน ลักษณะอารมณ์ทางบวกจะส่งผลดีต่อสุขภาพ 2. อารมณ์ทางลบ เช่น โกรธ อิจฉาริษยา เสียใจ เศร้าใจ กลัว เกลียด วิตกกังวล เครียด ลักษณะอารมณ์ทางลบจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ ต่อไปเรามาดูลักษณะของอารมณ์นะคะ 1. อารมณ์พึงพอใจหรือเบิกบานใจ เป็นอารมณ์ที่ดี เกิดขึ้นเมื่อสามารถทำสิ่งที่ต้องการได้ ประสบความสำเร็จในเรื่องที่คาดหวัง หรือได้รับสิ่งที่ดี เช่น ได้รับรางวัล ได้รับคำชมเชย เมื่อมีอารมณ์พึงพอใจหรือเบิกบานใจ ก็จะทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆ รู้สึกมีความสุข และมีกำลังใจในการเรียนและปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ 2. ความอยากรู้อยากเห็น วัยเรียนเป็นวัยที่มีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องต่างๆ และจะทดลองเมื่อทำเพื่อแสวงหาเหตุผลของเรื่องนั้นๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้มากขึ้น ความอยากรู้อยากเห็นเป็นสิ่งที่ดี และควรใช้ให้ถูกต้องเหมาะสม เช่น การศึกษาค้นคว้าเรื่องที่ต้องการรู้ด้วยตนเอง จากห้องสมุดหรือถามพ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูที่สามารถให้คำตอบในเรื่องนั้นได้อย่างถูกต้อง ลักษณะอารมณ์ต่อไป อารมณ์อิจฉาริษยา เด็กอายุ 9-12 ปีมักมีอารมณ์ดังกล่าวนี้กับบุคคลภายนอกบ้าง เช่น เพื่อนวัยเดียวกัน โดยจะเกิดขึ้นเมื่อมีการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นที่ดีกว่า การเห็นคนอื่นได้ในสิ่งที่ดีกว่าตน หรือรู้สึกว่าคนอื่นมีสิ่งที่ดีกว่าหรือเหนือกว่าตน เช่น เพื่อนได้คะแนนสอบดีกว่า หรือเพื่อนได้รับความสนใจจากครูมากกว่า 4. อารมณ์โกรธ อาจเกิดจากการไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการ หรือไม่สามารถทำสิ่งที่ต้องการหรือสิ่งที่คาดหวังได้ เช่น ต้องการได้คะแนนสูงๆ เมื่อไม่ได้ก็โกรธตนเอง บางคนโกรธคนอื่น เพราะไม่ทำตามที่ตนต้องการ เช่น ชวนให้เพื่อนเล่นด้วยแล้วเพื่อนไม่เล่นด้วยก็โกรธเพื่อน การแสดงออกถึงความโกรธอาจแสดงออกโดยการต่อต้าน คือเงียบหรือไม่พูดด้วย พูดจาไม่สุภาพก้าวร้าวกับคนหรือสิ่งที่ทำให้โกรธ ขว้างปาหรือทำลายสิ่งของ ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและไม่ควรปฏิบัติอย่างยิ่ง การมีอารมณ์ที่ดี เช่น ดีใจ สนุกสนาน เบิกบาน จะมีผลดีต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ ทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใส สดชื่น ยิ้มแย้ม มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย ไม่เบื่ออาหารหรือปวดศีรษะ รับประทานอาหารได้ตามปกติ ต่อไปเป็นสภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพทางลบ จะมีอาการวิตกกังวล เครียด หรือเศร้าใจ อาจทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ ปวดท้อง เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย จิตใจเศร้าหมอง และหากมีอารมณ์โกรธ หงุดหงิดเป็นประจำ ก็จะทำให้เกิดอาการหายใจเร็ว ตัวสั่น ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพกายและจิตใจ ต่อไปเป็นการจัดการกับอารมณ์ในเบื้องต้น 1. เมื่อมีปัญหาควรเล่าให้พ่อแม่ ผู้ปกครอง ครู หรือเพื่อนที่ไว้วางใจได้ฟัง เพื่อช่วยแก้ไขปัญหา 2. รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น ปลูกต้นไม้ อ่านหนังสือ ทำกิจกรรมที่ตนเองชื่นชอบ 3. ฝึกนั่งสมาธิเพื่อควบคุมอารมณ์และทำจิตใจให้สงบ 4. ไม่ใช้กำลังหรือความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา 5. รู้จักผ่อนคลายอารมณ์ด้วยการออกกำลังกาย เล่นกีฬา ร้องเพลง วาดภาพ หรือดูโทรทัศน์รายการที่ชอบ 6. ฝึกรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและรู้จักมองโลกในแง่ดี ข้อต่อไปความเครียดและการจัดการกับความเครียด ความเครียดเป็นสิ่งที่เกิดได้กับทุกคน การมีความเครียดจะส่งผลกระทบต่อจิตใจและทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้ ความเครียดแบ่งได้เป็น 2 ลักษณะดังนี้ 1. ความเครียดทางร่างกาย คือการที่ร่างกายมีการตอบสนองต่อสิ่งที่มาคุกคาม เช่น ตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่ากลัว พ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน หรืออยู่ในที่ที่มีเสียงดังเป็นเวลานาน 2. ความเครียดทางจิตใจ คือการตอบสนองเมื่อคิดหรือรู้สึกว่าจะเกิดอันตราย เช่น คิดว่าต้องถูกพ่อแม่ผู้ปกครองดุหรือลงโทษ ถ้ากลับบ้านผิดเวลา หรือคิดว่าครูจะทำโทษถ้ามาโรงเรียนสาย เรามาดูสาเหตุของความเครียดมีดังนี้ 1. เกิดจากการสูญเสียสิ่งที่ตนรัก ผิดหวังหรือไม่ได้สิ่งที่คาดหวังไว้ เช่น สัตว์เลี้ยงตาย ไม่ชนะการประกวด 2. เกิดจากความกลัวหรือความวิตกกังวล เช่น กลัวสอบตก กลัวถูกทำโทษ 3. เกิดจากต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลง หรือต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่ เช่น การย้ายโรงเรียน การที่พ่อแม่แต่งงานมีครอบครัวใหม่ 4. เกิดจากสภาพแวดล้อมภายนอก เช่น การจราจรติดขัด อากาศเป็นพิษ อยู่ในที่ที่เสียงดังมาก 5. เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เช่น มีประจำเดือนครั้งแรก มีสิวขึ้นที่ใบหน้า การปฏิบัติตนเพื่อลดความเครียดมีดังนี้ 1. ทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้อง และรู้จักยอมรับความเป็นจริง 2. เมื่อมีปัญหาหรือความเครียด ควรปรึกษากับพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือครู เพื่อหาทางแก้ปัญหาอย่างถูกต้อง 3. ไม่แก้ปัญหาความเครียดด้วยวิธีการที่ผิดๆ เช่น การหนีเรียน การหนีออกจากบ้าน เที่ยวเตร่ สูบบุหรี่ 4. ไม่คาดหวังสิ่งที่เกินความเป็นจริงไว้ล่วงหน้า หรือที่เรียกว่าตีตนไปก่อนไข้ เช่น กลัวสอบตกทั้งที่ยังไม่ได้สอบ 5. หางานอดิเรกที่ชอบทำ เช่น เลี้ยงสัตว์ สะสมแสตมป์ 6. ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ เช่น ออกกำลังกาย ฟังเพลง รดน้ำต้นไม้ คุณครูก็จะขอสรุปเรื่องนี้นะคะ ความเครียดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน การปฏิบัติตนเพื่อลดความเครียดอย่างเหมาะสมทำให้เราสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข สำหรับวันนี้เราก็จะขอจบเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ